ยินดีต้อนรับสู่เล่าหลอนสยอง กับหัวข้อชื่อเรื่องว่า คืนต้องห้าม วันปล่อยของ ก่อนอื่นเลย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเรา ขอบคุณครับ ตอนที่ 2 คืนวิปลาส โดมวิ่งสุดแรงเกิด ไฟคาดหัวสะบัดไปมาท่ามกลางความมืด แสงวูบไหวฉายภาพเงาเคลื่อนไหวประหลาดรอบตัว มะ ไม่ใช่แค่กบแล้ว นี่มันตัวบ้าอะไรวะเนี่ย แค่พ้นคันนา เขาก็เห็นบางอย่างลอยข้ามหน้า ดวงไฟสีแดงเข้มลอยเฉียดผ่านหน้าตาเขาไปช้าๆ ราวกับกำลังยิ้มเยาะ ทันใดนั้นเอง โดมสะดุดรากไม้ ล้มหน้าคว่ำลงในสระน้ำเล็กๆ กลางทุ่ง ที่เคยแห้งเหือด แต่ตอนนี้มีน้ำฝนขังอยู่ เขาพยายามจะพลิกตัว แต่กลับรู้สึกได้ว่ามีบางอย่างเหยียบลงมาบนหลังเขา เขาหันไปช้าๆ เงาของสิ่งมีชีวิตขนาดยักษ์ยืนทาบเขาอยู่ กบตาแดงกำลังแซะยิ้มอยู่ตรงหน้า งูยักษ์เลื้อยล้อมต้นไม้รอบข้าง และมนุษย์ลึกลับที่ถูกล้อมรอบด้วยแสงไฟแดงวิปลาสยืนจ้องเขาอยู่เงียบๆ โดมกรีดร้องสุดขีด เขาหมดสติลงตรงนั้น กระทั่งรุ่งเช้า ชาวบ้านคนหนึ่งที่เดินผ่านได้ยินเสียงคล้ายคนครางเบาๆ ในสระ เขาพบโดมนอนคว่ำอยู่ในน้ำขังเล็กๆ ตัวเย็นเฉียบแต่ยังหายใจอยู่ หลังจากวันนั้น โดมไม่เคยออกไปหากบเขียดอีกเลย และทุกครั้งที่ใครคิดจะออกหาเหยื่อในคืนมืดมิด เขาจะเตือนเพียงคำเดียว อย่าไป ถ้ามันตรงกับคืนปล่อยของ แล้วคุณล่ะ กล้าออกไปในคืนต้องห้ามหรือเปล่า ติดตามความหลอนได้อีกในช่องเล่าหลอนสยอง คืนนี้อย่าลืมติดตามชมเรื่องยาวเรื่องใหม่ มีชื่อเรื่องว่า ศพหายไปไหน ใครขโมยศพ
ถ้าฟังคลิปจบแล้ว อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง ทิ้งคอมเมนต์ หรืออยากดูเรื่องยาว เราก็มีให้ดู กดเข้าไปที่ช่องเลยครับ มีเรื่องสนุก หลอนๆ รอคุณอยู่ กดเลยครับ กดเลย เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้กับพวกเรา ขอบคุณครับ